จริงๆแล้วคำว่ามิ่งขวัญก็คือจิตวิญญาณจิตจริงๆของตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอาจารย์จุ๋มณัฏฐ์ญาณ์ ปรุงสุวรรณ์ค่ะก็วันนี้จะพูดในเรื่องของคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูนั่นแหละนะคะนักกษัตริย์แรกของของปีนักกษัตริย์ไทยนะคะก็ต้องบอกว่าใครที่เกิดนะไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นชายถ้าเกิดในปีฉลูปีชวดนะคะเป็นปีชวดเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นธาตุน้ำนะคะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ชันษาเกิดเป็นเทวดาผู้ชายเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีชวดเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นลักษณะเป็นเทวดาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่เอาตรงนี้ก่อนนะคะมิ่งขวัญสิงสถิตอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยอู่ทำไมต้องไปมิ่งขวัญอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยจริงๆแล้วคำว่ามิ่งขวัญก็คือจิตวิญญาณจิตจริงๆของตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ตรงไหนถ้าเราเจ็บป่วยหรือเราจะไปขอพรขออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะกับเอ่อเขาเรียกว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตหรือไปหามิ่งขวัญเนี่ยบางคนก็ต้องไปเรียกขวัญนะไปเรียกขวัญตรงต้นมะพร้าวหรือตรงต้นกล้วยนะแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยการจะไปไปไป เรียกขวัญอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ต้นมะพร้าวคงจะยากหายากนิดหนึ่งก็บางบ้านก็มีต้นกล้วยอยู่ก็ไปทำมิ่งขวัญไว้โบราณเนี่ยเขาจะปลูกไว้เลยถ้าลูกใครเกิดตรงไหนอะไรแล้วแต่เขาก็จะไปปลูกต้นไม้ตรงนั้นนะคะแล้วเขาก็เอาเขาเรียกเอาขวัญไปผูกไว้นั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะอาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคนที่เกิดในปีชวดแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็จะไปแก้ไขอย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฟังคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ